แค้นรักเสน่หา ตอนที่ ยี่สิบสาม ตอนจบ ปิ่นชีวาไม่ได้บอกตินว่าเธอเดินทางไปที่ใด ดังนั้นเมื่อหญิงสาว คุยกับเขาผ่านโปรแกรมโซเชียลเน็ตเวิร์กหลังจากเธอเดินทางมาถึงจุดหมายแห่งแรก เขาได้รู้ว่าเธอกำลังอยู่ที่อุรุมฉีในมณฑลซินเจียง อุยกูร์ ประเทศจีน ชายหนุ่มร้อนรุ่มในอกด้วยความเป็นห่วง ปิ่น ทำไมคุณไม่บอกผมว่าคุณจะไปที่นั่น ถ้าบอกคุณตินก็ไม่อนุญาตให้ปิ่นมานะสิคะ มันอันตราย คุณก็รู้ ไม่นานมานี้ก็เพิ่งจะมีข่าวก่อความไม่สงบ ก่อนหน้านั้นก็มีข่าวคนถือมีดไล่แทงนักท่องเที่ยวที่สถานีรถไฟ เรียกร้องอยากจะแยกตัวเป็นอิสระจากจีน โธ่ คุณตินคะ นั่นมันข่าวหลายเดือนแล้ว ตอนนี้บ้านเมืองสงบดี ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย ปิ่น คุณไม่เคยได้ยินเหรอ ว่าก่อนเกิดพายุ ในทะเลมักจะมีคลื่นลมสงบก่อนเสมอ คุณตินไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ ยังไงทีมงานก็คงไม่ปล่อยให้พวกเราได้รับอันตรายหรอก นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะแยะ บริษัททัวร์ก็ขายโปรแกรมทัวร์นี้มามาก ปิ่นชีวาพยายามพูดให้เขาคลายกังวล โดยที่ไม่ได้บอกความจริงไปทั้งหมด ว่าเธอไปเที่ยวยังสถานที่แห่งใหม่ ที่เพิ่งเริ่มโปรโมทอีกด้วย เพราะถ้าหากบอกไป ตินคงโวยวายเธออย่างไม่ต้องสงสัย เอาไว้มาถึงเมืองไทยก่อนเถอะปิ่น ผมจะขังคุณไว้บนเตียงทั้งวันทั้งคืน ไม่ให้ห่างไปไหนเลย หลังจากแต่งงานกัน ผมก็จะรีบมีลูก คุณจะได้เลิกเดินทางเสียที นะ คุณติน เรื่องอะไรจะทำอย่างนั้นนะคะ ไม่รู้ล่ะ ผมจะทำให้ได้จริงๆ อย่างที่พูดด้วย จะมีลูกหัวปีท้ายปี ไม่ให้ปิ่นมีเวลาว่างเลย ฉันไม่ใช่แม่พันธุ์หมูนะคะ จะได้มีลูกดกแบบนั้น ปิ่นไม่เอาด้วยหรอกค่ะ เอาหรือไม่เอา ผมก็ทำให้ได้ ไม่เอาแล้วค่ะ ปิ่นไม่คุยด้วยแล้ว แค่นี้ก่อนนะคะ ต้องรีบนอนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องออกเดินทางแต่เช้า พรุ่งนี้เดินทางปลอดภัยนะปิ่น เราก็รีบกลับมาด้วย ผมคิดถึงใจจะขาดอยู่แล้ว ปิ่นชีวาเอ่ยขอบคุณเขา ออกไป ก่อนจะปิดโปรแกรมการสื่อสาร จากนั้นก็ล้มตัวนอนบนเตียง ใบหน้ายังคงร้อนเผาราวกับติน เอ่ยถ้อยคำหวานที่ข้างๆหู หลายวันต่อมา ตินยืนชะเง้อชะแง มองผู้โดยสารขาเข้า ที่กำลังเดินทยอยมาเรื่อยๆ บ้างมาเป็นกลุ่ม บ้างมาเป็นคู่ บ้างก็มาเดี่ยว ทุกคนมีสีหน้าแช่มชื่น เมื่อได้เห็นคนมารอรับ นักท่องเที่ยวเป็นกลุ่ม ก็โบกมือโบกไม้ให้กับพนักงานโรงแรมที่ยืนถือป้ายชื่อ เพื่อมารับกลับโรงแรม แต่ละคนดูมีความสุขกระจายอยู่บนใบหน้า จะมีก็เพียงแต่เขากระวนกระวายรอปิ่นชีวาอยู่ครู่ใหญ่แล้ว แต่ไม่มีทีท่าว่าจะเห็นหญิงสาวเดินออกมาสักที ทั้งที่ข้อมูลบนป้ายนั้นบอกว่าเครื่องบินที่เธอโดยสารกลับมาจอดได้พักใหญ่แล้ว ด้านหลานชายตัวน้อยที่ยืนเกาะแขนเขาก็คอยชะเง้อชะแงมองหาปิ่นชีวาเหมือนกัน ลุงตินเมื่อไหร่อาปิ่นจะมาสักทีครับ เด็กน้อยกระตุกมือเขาสองสามครั้งแล้วร้องถาม เดี๋ยวก็มาครับเครื่องลงจอดแล้วตอนนี้อาปิ่นกำลังรอกระเป๋าอยู่ ในขณะที่ตินตอบหลานชายนั่นเอง จู่ๆปุนก็กระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจแล้วชี้มือออกไป อาปิ่นมาแล้วอาปิ่นมาแล้ว ตินหันไปมองตามหลานชายแล้วก็เห็นว่าเป็นปิ่นชีวากำลังเดินตรงมาที่เขา หญิงสาวสะพายเป้เอาไว้ที่หลังและสะพายกระเป๋ากล้องเอาไว้ที่ไหล่อีกข้างด้วยท่าทางที่ทะมัดทะแมง เหมือนที่เขาเคยเห็นบ่อยๆเพียงแค่เห็นหน้าหญิงสาว ความคิดถึงความโหยหา ที่ต้องจากเธอหลายวัน ก็เหมือนจะได้รับการเติมเต็มแล้ว และเมื่อปิ่นชีวาเดินเข้ามาใกล้ๆแล้วเอ่ยทักทาย เขารู้สึกอยากจะกอดเธอเอาไว้แน่นๆและจูบเสียให้หายคิดถึง แต่ติดว่าสนามบินนี้มีคนมากมาย และก็หลานตัวน้อยที่ยังดีใจไม่หยุด และกอดเธอเอาไว้จนแน่น ชายหนุ่มได้แต่บอกตัวเองให้อดทนและภาวนาให้ถึงเวลาของเขากับเธอโดยเร็วทริปนี้เป็นยังไงบ้างปิ่น ก็ดีค่ะดีมากๆปิ่นชอบมากเลย แต่ว่ายังเที่ยวไม่หมดเลยนะคะ มณฑลซินเจียง มีที่เที่ยวเยอะแล้วก็สวยมาก นี่ยังคุยกับคนในทริปว่าอยากจะไปกันอีก อยากไปอีก หยุดเลยปิ่น ผมขอร้องออกคำสั่งให้คุณหยุดเดินทางก่อน จนกว่าจะจัดงานแต่งงานของเราให้เรียบร้อย เราก็อยู่กับผมกับหลานให้หายคิดถึงสักสี่ห้าเดือน ค่อยว่าเรื่องการเดินทางครั้งใหม่ของคุณ ใช่ครับอาปิ่นไปนานๆแบบนี้ปุนคิดถึง เห็นไหมหลานยังบอกแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นห้ามคิดเรื่องทริปใหม่ ชายหนุ่มเอ่ยเสียงเข้มและจัดการวางเป้ใบใหญ่ของหญิงสาวที่ท้ายรถ ก่อนจะอุ้มหลานชายขึ้นนั่งในที่นั่งตอนหลัง แล้วเดินกลับมาประจำที่คนขับ แหมปิ่นก็แค่เปรยๆนะคะ กว่าจะหาข้อมูลสำหรับเดินทางกันเองโดยไม่ผ่านบริษัททัวร์ก็คงใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ หาข้อมูลนานๆก็ดีนะปิ่น ตินว่าอย่างนั้นก่อนจะออกรถ วันนี้เขาเลือกที่จะพาหญิงสาวและปุนพักที่โรงแรมในตัวเมืองหลวงเสียก่อน เราค่อยเดินทางกลับฟาร์มในวันรุ่งขึ้น เพราะไม่อยากให้ปิ่นชีวา ต้องนั่งรถนานๆ หลังจากที่เพิ่งเดินทางมาจากต่างประเทศเป็นเวลาหลายชั่วโมง หลังจากกล่อมปุนจนหลับสนิท ตินก็รั้งแขนปิ่นชีวาให้มาที่ห้องนอนอีกห้อง พร้อมเขา เมื่อปิดประตูห้องเรียบร้อย ชายหนุ่มก็จู่โจมหญิงสาว ด้วยจูบหนักหน่วง เพราะฤทธิ์แห่งความคิดถึงทันที ปิ่นชีวายังตั้งตัวไม่ติด แต่ก็ยอมรับสัมผัสหวานจากเขาอย่างเต็มใจ หญิงสาวยกมือขึ้น รอบต้นคอของเขาเอาไว้ เพราะกลัวว่าจะเข่าอ่อนทรุดลงไปเสียก่อน จากฤทธิ์จูบเร้าร้อนของติน ในขณะที่ชายหนุ่มก็โอบกอดรอบเอวเธอเอาไว้อย่างแนบแน่น จนเนื้อแนบชิด แทบจะเป็นเนื้อเดียวกัน คิดถึงใจจะขาด ปิ่นก็คิดถึงคุณตินค่ะ หญิงสาวเอ่ยตอบมองสบตาที่พาวพรายของเขา อาการสะบัดร้อนสะบัดหนาว เกิดขึ้นเมื่อเขาไร้มือไปตามส่วนเว้าส่วนโค้งของร่างกาย ก่อนที่เขาจะอุ้มเธอจนลอยหวือ แล้วพาเธอมานอนที่เตียงขนาดใหญ่ สมกับเป็นห้องสวีทราคาแพง ตินรั้งร่างหญิงสาวให้เอนกายลงนอนบนเตียงนุ่มนั้น โดยมีเขาทาบทับกายแก่งตามลงมา ก่อนจะปิดปากเธออีกครั้ง ด้วยริมฝีปากร้อนของเขา หญิงสาวกอดกายเขา แนบแน่น ตอบรับการหลอมรวมนั้นและยอมให้ตัวเอง ถูกเปลวเพลิงปรารถนาของติน แผดเผาจนหลอมละลาย หายใจถี่กระชั้น หยาดเหงื่อที่ผุดพรายตามเรือนกาย ยามที่ชายหนุ่มโหมแรงรัก เข้าใส่ร่างบอบบางอ่อนนุ่มของหญิงสาว เสียงครางครวญหวานแววดังอยู่เป็นระยะ ตามจังหวะบทเพลงรักที่แสนเร่าร้อน ตินพาปิ่นชีวารถแร่นไปตามจังหวะนั้น บางครั้ง เนิบช้า บางคาเร็วรี่ ก่อนที่บทเพลงนั้นจะดำเนินมาถึงปลายทาง ชายหนุ่มก็โหมกายแก่งครั้งสุดท้าย แล้วพาหญิงสาวทะยานขึ้นไปบนผืนฟ้า ชมโค้งรุ้งสวยงาม และดวงดาราที่พร่างพาย ก่อนที่สองกายจะสวนซบกอดกันด้วยความเหนื่อยอ่อน จากการร่วมบรรเลงบทเพลงเสน่หาด้วยกัน ชายหนุ่มกอดกระชับหญิงสาวเอาไว้แนบแน่น ปากไร้จูบตั้งแต่ขมับอิ่มที่ไรผมชื้นเหงื่อไล่มาที่ใบหู แก้มสุกแดงปรัง ฝังจมูกลงไปที่ซอกคอหอมกรุ่น ไล่ลงมาถึงไหล่ลาด ไร้มือไปตามเอวคอดกิ่วและสะโพกงามงอน ไม่เหนื่อยนะคะ ผมบอกแล้วว่าถ้าปิ่นกลับมาเมื่อไหร่ ผมจะกักตัวเอาไว้บนเตียงให้หายคิดถึง พรุ่งนี้ต้องขับรถกลับฟาร์มนะคะ ขืนบ้าพลังอย่างที่บอก มีหวังขับรถไม่ไหว ถ้าไม่ไหวก็นอนโรงแรมอีกคืน จะเป็นไรไป ดีซะอีก จะได้พาปุณเที่ยวกรุงเทพบ้าง ไม่เอาหรอกค่ะ ปิ่นคิดถึงฟาร์มแล้ว คิดถึงทุกคนที่นั่น บอกว่าคิดถึงฟาร์มคิดถึงคนที่นั่น แต่ยังวางแผนจะหนีผมกับปูนไปเที่ยวอีก แหม ปิ่นบอกแล้วไงคะว่าอีกนานกว่าจะได้ไป นานมากๆก็ดีนะปิ่น อย่าปล่อยให้ผมนอนเหงาคิดถึงเมียบ่อยนักเลย ผมทนไม่ไหว ตินเอ่ยออดอ้อนก่อนจะเริ่มปฏิบัติการมือปลาหมึกอีกครั้ง แล้วครั้งนี้ปิ่นชีวาก็ห้ามเขาไม่ทันเสียด้วย อืมคุณตินพอเถอะค่ะปิ่นอยากนอน ตอนนี้ก็นอนอยู่ไม่ใช่เหรอหรือว่าปิ่นอยากจะลองเปลี่ยนเป็นนั่งหรือยืนบ้าง ผมว่าก็ดีนะ ให้อีกบรรยากาศเหมือนกัน นี่แน่ คุณตินลามก หญิงสาวทุบไหล่เขาดังอึกแก้เขินเมื่อได้ฟังถ้อยคำนั้น ผมยังไม่ได้พูดเลยว่าหมายถึงเรื่องนั้น ปิ่นคิดไปเอง คนที่ลามกคือปิ่นหรือเปล่า ก่อนจะใช้มือจิ้มที่ปลายจมูกของเธอ บ้า ถอยไปเลยปิ่นไม่อยากคุยด้วยแล้วปิ่นจะนอน ไม่อยากคุยก็ดีแล้วเพราะผมอยากทำอย่างอื่นแล้วนะปิ่น ตินจบคำพูดของตนด้วยการขยับกายอย่างรวดเร็ว ขึ้นค่อมร่างบางของปิ่นชีวาเอาไว้ แล้วกักตัวเธอให้อยู่ภายใต้ร่างของเขา ก่อนจะปิดปากอิ่มของปิ่นชีวาที่กำลังจะร้องประท้วงด้วยปากและลิ้นร้อนๆของเขา หลังจากนั้น ปิ่นชีวาก็ต่อว่าเขาไม่ได้เลย เพราะเขาพาเธอโจนทะยานไปกับบทเพลงเสน่หาที่ถูกบรรเลงขึ้นอีกครั้งและอีกครั้ง ก่อนที่จะหลับไหลไปในอ้อมกอดของกันและกัน ในช่วงเวลาย่างเข้าสู่วันใหม่แล้ว เสียงดนตรีหวานแว่วบรรเลงคลอเคล้ากับเสียงหัวเราะและพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน บรรยากาศในเติมรักฟาร์มวันนี้อบอวลไปด้วยความรักสมชื่อ งานแต่งงานของตินกับปิ่นชีวา ถูกเนรมิตขึ้นที่ฟาร์มอย่างสวยงามและอบอุ่น พื้นที่รอบบริเวณพิธีมีซุ้มไม้สีขาวตั้งเอาไว้ตามจุดต่างๆเพิ่มความอ่อนหวานให้กับพิธีการในช่วงเช้านี้ เก้าอี้ที่คลุมไปด้วยผ้าสีขาวและโบสีฟ้าผูกเอาไว้ ตั้งเรียงรายมากมายเท่ากับจำนวนแขกที่เขาเชิญมา เพราะชายหนุ่มอยากให้ทุกคนที่เขารู้จัก ได้มีส่วนร่วมในงานครั้งนี้ และได้มาร่วมอวยพรให้เขากับปิ่นชีวา มีแขกเรือและพนักงานในรีสอร์ททุกคน มาร่วมแสดงความยินดี กับบ่าวสาวทั้งสอง งานในช่วงเช้าทั้งทำบุญเลี้ยงพระแลกแหวนแต่งงานและหลั่งน้ำสัง ผ่านไปอย่างเรียบร้อยและอบอุ่น จนกระทั่งถึงงานเลี้ยงในช่วงกลางคืนที่เปลี่ยนมาเป็นบรรยากาศสนุกสนานท่ามกลางแสงดาวและกองไฟ ให้อารมณ์เหมือนงานปาร์ตี้ในทีมคาวบอย ทุกคนสนุกสนานยิ้มหัวเราะกันทั่วหน้า กว่างานเลี้ยงจะเลิกลาก็ดึกดื่น ตินและปิ่นชีวาไม่ซีเรียสกับพิธีส่งตัวเข้าหอ ทั้งสองจึงอยู่ในงานร่วมส่งแขกทุกคน จนกระทั่งเลิกงาน จากนั้นจึงได้ขึ้นไปพักผ่อนบนบ้าน หลังจากที่ส่งหลานชายให้กับนิดหน่อยและป้าสำลีดูแล ก็เป็นช่วงเวลาส่วนตัวของเธอกับตินเพียงสองคน หลังจากอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้ว ปิ่นชีวา ก็เดินมาหยุดที่ริมหน้าต่างของห้อง มองฟ้าในค่ำคืนที่ดาดดานไปด้วยหมู่ดาว ครู่หนึ่งตินก็ออกมาจากห้องน้ำและเดินตามมายืนซ้อนหลัง ชายหนุ่มอบกระชับเอวคอดของปิ่นชีวาเอาไว้แนบแน่น กดจมูกลงที่เรือนผมนุ่มของเธอ ผมดีใจนะปิ่น ที่ได้ความรักของเรากลับคืนมาแบบนี้ ตอนที่เราเลิกกัน ผมไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่าตัวเองจะเป็นยังไงในวันข้างหน้า นึกภาพคนที่จะมายืนอยู่ข้างๆและร่วมสร้างครอบครัวกับผมไม่ออก เพราะในหัวใจของผมมีแต่ปิ่นคนเดียวเท่านั้น แต่ตอนนั้นเป็นเพราะความโกรธ ผมถึงได้ตัดความสัมพันธ์กับคุณไป ผมไม่น่าทำเรื่องงี่เง่าแบบนั้นเลยจริงๆ เจ้าบ่าวเอ่ยเสียงนุ่มและยังคงวนเวียนอยู่ข้างดวงหน้าของปิ่นชีวาทำให้เจ้าสาวหมาดๆรู้สึกขัดเขิน ตอนที่เลิกกับคุณ ฉันก็ไม่เคยมองใครเหมือนกันค่ะ มุ่งทำแต่งานที่ตัวเองรักอย่างเดียวเลย การเดินทางทำให้ฉันพอจะลืมช่วงเวลาที่เราคบกันไปได้บ้าง แต่ทุกครั้งที่อยู่เงียบๆคนเดียว ฉันก็คิดถึงคุณทุกที ผมก็เหมือนกันเป็น แต่นับจากนี้เป็นต้นไป ผมจะไม่ปล่อยให้เวลาเสียเปล่าอีกแล้ว เราจะใช้เวลาทุกนาทีร่วมกันให้คุ้มค่าที่สุด เพราะเราก็เห็นแล้วว่าชีวิตมันสั้นนัก ปิ่นชีวารู้ดีว่าเขาหมายถึงรัติมาผู้เป็นน้องที่ต้องจากไปตั้งแต่ยังสาว ส่วนเธอเองก็เสียพี่ชายไปตั้งแต่ยังหนุ่มเช่นกัน หญิงสาวไม่อยากให้ตินเศร้ากับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว เธอจึงขยับกายหันหน้ามาหาเขาแล้วเงยหน้าขึ้นมองสบตาคมที่มีแววตาเศร้าหมองของติน เราจะก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกัน ฉันสัญญาว่าจะคอยอยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจให้คุณ ปิ่นชีวาใช้สองมือไร้ใบหน้าคมคายของสามีสบตาเขาด้วยแววตาหวานซึ้ง ตินยกมือขึ้นเราแนบมือประกบทับไปบนมือของเธอก่อนจะก้มหน้าลงมาหา ขอบคุณนะปิ่นที่คุณยอมให้อภัยผม ปิ่นก็ต้องขอบคุณคุณตินเหมือนกันค่ะที่ให้อภัยความงี่เง่าปากเก่งชอบอวดดีของปิ่นที่ผ่านมาเราอาจจะทำเรื่องผิดพลาดกันมาบ้างแต่หลังจากนี้เราจะช่วยกันประคับประคองชีวิตคู่ของเราให้ยืนยาวและมีความสุขนะ ค่ะ ผมรักคุณเหลือเกินปิ่นและจะรักอย่างนี้เรื่อยไป จะไม่ยอมให้เราโกรธหรือไม่เข้าใจกันอีกแล้ว ปิ่นก็รักคุณตินนะคะ หญิงสาวมองสบตาคม หากแต่มีแวววับหวานของติน จากนั้นหญิงสาวก็ไม่เห็นสิ่งใดอีก พอต้องหลับตาลง เพื่อรอรับจูบหวานล้ำของชายที่ได้ชื่อว่า เป็นสามี ทั้งทางพฤตินัยและนิตินัย ค่ำคืนแสนหวานนั้น ตินแสดงความรักกับปิ่นชีวา อย่างอ่อนหวาน ทว่าก็หวามไหว เขาจับจูงมือเธอให้ก้าวเดินไป บนเส้นทางเสน่หาอันร้อนแรง ด้วยกันเกือบทั้งคืน เพื่อเป็นการตอกย้ำให้หญิงสาวได้รับรู้ว่า เขารักเธอมากเพียงใด และพร้อมที่จะดูแลเธอตลอดไป ปิ่นชีวาเองก็ตอบรับ ความรักอันแสนเร่าร้อนของติน ด้วยความเต็มใจ หญิงสาวตอบสนองทุกสิ่งที่เขามอบให้ ด้วยต้องการแสดงให้ตินได้เห็นว่า เธอพร้อมที่จะก้าวเดินเคียงไปกับเขาในทุกคนทุกแห่ง แม้นช่วงเวลาที่ผ่านมา ทั้งเขาและเธอจะต้องพบเจอกับเรื่องราวร้ายๆ ทว่าปิ่นชีวามั่นใจ ว่าต่อจากนี้ไป ตินจะทำให้ชีวิตคู่ของเธอกับเขา ในฟาร์มแห่งนี้มีแต่ความสุข อบอวล อยู่ในทุกอณูอากาศอย่างแน่นอน จบบริบูรณ์